ก็ได้เนาะอะไร
ค่ะ
แรกระวังโต๊ะเปื้อนนะต้องเอา
โอเคค่ะ
อะไรนะกระดาษทิชชู่วาง เอาบีเกอร์นะครับ มาสองอัน
ครับ
อันนึงจะใช้อะซิโตน อันนึงจะใช้ น้ำเปล่า อีกอันนึงจะใช้เอาสามอัน นี้หมดนะ <laughs> อันอีกอันนึงก็จะใช้เอทิลแอลกอฮอล์นะครับในการใส่
จบนะอาจารย์
ทีละอันนะครับ หนึ่ง สอง โอเคเอา sample เราออกมานะครับนะ sample เราออกมานะ
อ๋อในเดือนเนาะ
ที่จริงต้องใส่ถุงมือนะถุงมืออะไรไหม
เดี๋ยว
professional เราจะใช้ถุงมือนะครับหนึ่งเพื่อกัน สารที่มันจะเปื้อนมือเรานะครับนะ เลือกไซส์ให้มันตรงนะครับ ใส่เล็กมาเวลาดูไซส์นะจะมีข้างๆกล่องนะ จะเป็น
อันนี้ใส่ S
L M S X S
อันนี้ใส่ S
อันนี้ไซส์ของผู้หญิงนะครับ เวลาใส่ก็จะเป็นเล็กอย่างนี้นะครับ โอเค
นั่งเลย
อะซิโตน เอทิลแอลกอฮอล์ นะเราจะเลือกใช้อะซิโตน นะครับอะซิโตนกับเอทิลแอลกอฮอล์ในการล้าง โอเค ที่จริงอะซิโตนไม่อยู่
เกือบหมดเกือบหมดต้องหมด
หมดแล้วครับ
หมดเราก็ต้องเติมนะ อันนี้ ดูด้วยนะครับ ดู ขวดแต่ละขวดมันจะไม่เหมือนกัน นะ ถ่ายยัง
ถ่ายนานแล้วครับอาจารย์
แต่ละขวดมันจะใส่ได้แค่มันจะอะซิโตนมันจะกัดพลาสติก นะถ้าเขาไม่เขียนว่าอะซิโตนอย่าไปเอาอะซิโตนมาใส่นะ นี้น่าจะอันเดียวกันไหมอะซิโตนเนาะ อะซิโตนแต่มันหมดแล้ว อันนี้ อย่ามั่วนะเวลาใส่อะซิโตน ดูที่เขาขวดแล้วใส่ไว้อันนี้เราต้องซื้อมาตอนนี้เรา ยืมมาใช้ก่อนคำว่า DI หมายถึง deionized water
อ้าว
คือเป็นน้ำที่ไม่มี การแตกของประจุ นะมันน้ำแบบนี้แหละแต่เอาไปกรองแล้วทำให้มันไม่เกิดการแตกประจุ โอเค
จบนะอาจารย์
อันนี้ใส่อะซิโตนใส่ ถ้วยมันนะครับ วิธีเทก็ ค่อยเทนะครับนะ ที่จริงมันต้องมีกลวยนะ
ผมว่ามันมี
มีไหม
ดูดี
มีไหมกลวยเล็กกลวยแก้วไหม
อืม ไม่เห็นค่ะ ใส่บิ๊กเกอร์แทนได้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเทแบบ เทใส่ที่จริงมันต้องมีที่ใส่นี่แล้วก็เทนะครับแต่เราไม่มีเราก็เทใส่บีกเกอร์ก่อนนะครับ นะไอเราจะเอามือนิ้วขั้นห้อยตรงรูมันนะครับนะ รูแล้วก็จับปากขวด เทเหมือน กินเหล้าเลยนะครับ นะแล้วก็ ปิดฝานะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสารระเหยนะครับนะปิดฝาให้รวดเร็ว โอเค จริงๆเราต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับเพราะมันเหม็น โอเคก็ใส่ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับนะ ก็ปิด มันเหมือนมันจะพังเลยเนาะ <laughs> มันจะพัง นะโอเค
จบไหมอาจารย์
บางครั้งเราเห็นขวดนี้เราก็บางไม่ต้องเป็นขวดอะไรเลยขวดที่มัน เมียน้อยปีศาจเมียหลวง
สาม
ก็น่าบวมนะก็อ่านดีๆนะครับมันชื่ออะไรก็ดูด้วยนะครับมีข้อระวังต่างๆแล้วก็เอาเอทิลแอลกอฮอล์มากันนะครับ นี่น่าจะใช้เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่สุด
เอทิลแอลกอฮอล์เรา เก็บไว้ดีกว่า โอเค อาจารย์มาเทนี้ใส่นี่เลยดีกว่า ขั้นต้นนะครับเราก็เอา ไม่ใช้นี่นะใช้นี่แทนแล้วกัน
ทีเลย
เนื่องจากว่า sample เรามันเล็กนะครับนะก็ใส่นิดเดียวนะครับเราจะล้าง sample ประมาณนี้นะครับ นะ เสร็จปุ๊บ นะ ตั้งท่าดีนะครับตั้งท่าดีๆแล้วก็ sample เราเนี่ยใส่ในอะซิโตนนะครับ เป็น แล้วก็เอา ครีมที่มันไม่เป็น magnetic นะครับนะเป็น anti-magnetic ก็หยิบเอา sample ของเรา sample น่าจะเป็น sample นี้ นี่เป็น sample นี้ เราจะทำสองอันนะครับนะ ใส่ทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับ นี่นะ ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันนะครับ ก็ใส่ เข้าไปนะครับถ้ามันคนละอันก็อย่าไปใส่นะครับเดี๋ยวมันจะลืมนะครับ แล้วก็อะซิโตนเนี่ยห้ามโดนพลาสติกนะ เดี๋ยวมันจะ เป็นฝ้าเลยลองดูไหมลองดู
เอาลองดูด้วย
นี่ลองดู ลองดูนี่กันนะ มาสั่งนี้กัน นะ เพื่อเกิดความ เห็นไหมเห็นฝ้าไหม
อ๋อ
ฝ้าเกิดขึ้นแล้วนะอะซิโตนอย่าไปโดนไอ้พลาสติกนะครับเห็นไหมฝ้าแล้ว จากนั้นนะครับนะก็
ถ้าสิตนโอ้ไม่ถามดีกว่า
นะ
ปล่อยไปครับอาจารย์
อะไร
มันจะไปแกล้งชาวบ้าน
จริงๆแล้ว ต้องมีไอ้ฟลอยด์
โอ้
อุปกรณ์สามัญประจำโรงเรียนผมอะนี่
นี่ฟลอยด์ <laughs> ประมาณเวลาตัดฟลอยด์เราก็จะเห็นมันมีขอบเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ มันจะ
ก็เคยน่าจะเคยทำอยู่ นี่นะ แล้วก็ตัดออกมาใช้พอประมาณนะครับ พับครึ่งนะพับครึ่ง
ม้วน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 
แล้วก็เอามาใส่ปิดปากนี้นะครับ
หากินไม่ยาก หากินไม่ยาก
ปิดปาก ที่จริงเราต้องมีไอ้ เราลืมเอาดินสอมาเขียนมาร์กไว้มันเป็นอะซิโตน
ยาง ดินสอ อ๋อ
นี่ไหม
นี่แท่งสีเหลืองคืออะไรอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวหากัน
ผมตัดคลิปแป๊บหนึ่งให้จ้ะ อะไรเงี้ยกัน
ตัดต่อได้เรื่อยเขียนอะซิโตน นะ แล้วเองก็เขียนชื่อตัวเองไว้ด้วย นะอันนี้เทคนิคญี่ปุ่นนะ แล้วก็ อันนี้เครื่อง sonicate นะครับเป็นเครื่องสั่น เพื่อจะให้มันออกนะครับ ดูสังเกตว่ามันจะมีน้ำนะครับนะถ้าน้ำมันเยอะก็ตักออกนะครับ เพราะว่าถ้าเรานี้ลงไปปุ๊บ
ท่วม
มันก็จะ หงายหลังนะครับ
อ๋อ
โอเควิธีตักก็เอาบีกเกอร์ตักออก นะ เติมมาเรื่อยๆนะน้ำ ก็อันนี้เป็นที่ทิ้งก็ทิ้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่รั่วใช่ไหม เดี๋ยว
ต้องหวัง
ได้ยัง อ๋อโอเควางได้ก็โอเคครับ
ผมจบคลิปก่อนนะจ๊ะ
อย่างนี้แล้วเนาะ ก็คือมันไม่เอียงเวลาสั่นมันไม่ล้มก็โอเคแล้ว เสียบปลั๊กนะครับนะ
มือเพิ่งจับน้ำเสียบปลั๊กเฉย
โอเค เสียบปลั๊กนะถ้าเครื่อง sonicate ดีมัน ไม่รู้ว่าเครื่องนี้ดีหรือเปล่านะ ได้ยินว่ามันไม่พัง
ฟ้าร้อง
นะมันจะสามารถตั้งเวลาได้นะครับนะสามารถบอกอุณหภูมิได้ นะและที่ความถี่ในการสั่นเนี่ยมันก็จะบอกไว้มันมีกี่เฮิร์ตซ์กี่เฮิร์ตซ์นะเครื่องนี้บอกหรือเปล่า ปกติก็จะประมาณ60เฮิร์ตซ์นะไม่เป็นไรถ้าเราให้อุณหภูมิด้วย ก็เปิดไป อุณหภูมิสัก นี่บอกอุณหภูมิไปด้วยนะครับมันก็คือมันจะ heat อุณหภูมิ นะมันถึงได้85นะครับนะสัก60แล้วกัน แล้วก็ สั่นสัก10นาทีนะครับ สั่นสัก10นาที รอ10นาทีนะครับ
ปิดฝาไหม
ฟ้าด้วยก็ดีนะครับนะ โอเคครับมันจบเครื่องนี้มันไม่ตัดนะครับนะเราก็ตัดเองนะครับ โอเคนะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนฮีเตอร์ก็ยังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะ heat อีกนะครับแล้วก็ไว้อย่างนี้แหละนะครับ มาดูซิว่ามันสะอาดหรือเปล่านะครับนะ สังเกตว่า มันขุ่นแล้วนะครับ นะ ขุ่นแล้วมันออกหรือเปล่าถ้าไม่ออกต้องเอาอะไรเขียวนะครับ ไม่ร้อนมาก
อืม
นะ <coughs> ก็ นั่งดีๆนะครับ
พี่ก็เข้า
คีบออกมานะครับ นะ ปึ้ง ปึ้งนะสังเกตว่ามันไม่ออกนะครับ ทำไมไม่ออกไม่ออกเนาะ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะไม่ออกก็คือต้อง เอาอันนี้นะครับนะ ทิชชู่ พับแล้วก็ อีกรอบหนึ่ง ก็หักงออย่างนี้นะครับนะ ให้เป็นแหลมตรงนี้แล้วก็เอาอะซิโตนใส่นะครับ อะซิโตนใส่ให้มันเปียกนะครับ แล้วก็ค่อยๆเช็ดออกอย่าให้มันขูดหน้ามันนะครับนะ นี่นะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันมีหลายพับก็พับ กึกอีกกึกหนึ่งแล้วก็อะซิโตนใส่ นะครับ นะมันสกปรกก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะอย่าเอาอันเดิมใส่เพราะว่ามันจะขูดฟิล์มที่เราเคลือบมานะ เวลาลากไปฝั่งเดียวอย่างนี้นะลากอย่างนี้นะไม่ต้องลากกึกกึกกึกอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องถูกเลย
ไม่ต้องถูก็ค่อยๆลากไป นะอันนี้ที่มันสกปรกแล้วก็พับเป็นใหม่นะครับนะ เราต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าอะซิโตนมันกัดมือ โอเค ก็ น่าจะสะอาดแล้วนะครับแต่เราต้องไปโซนิเคตอีกครั้งหนึ่ง พลิกดูด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังไม่สะอาดก็ พิมพ์ซ้อทำอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไอ้ YAG ใช่ไหม
ใช่
หรือเป็น Fe3O4
Fe3O4ค่ะ
แล้วก็ YIG ได้ไหม
ใช่ป่ะเราเปลี่ยน ทางสเตน ทางสเตนค่ะ
อ๋ออันนี้ที่เป็นสารแม่เหล็กเป็น Fe304
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค ลักษณะก็คล้ายกันอย่างนี้แหละ นะแต่น่าจะรอ sputtering เดี๋ยวรอ target มาก่อน
อ่าโอเคค่ะ
นะ อันนี้ก็ไม่สะอาดนะครับ เราต้องทำอีกรอบนึงเนาะ อันนี้ใส่ อะซิโตนอีกรอบนึง นะ ก็อันนี้ที่เขี่ยไปเรียบร้อยก็เอาไป sonicate อีกรอบนึง ใส่เยอะไปหรือเปล่าน้อยไปหรือเปล่า ถ้าใส่น้อยไปมันจะกระแทกนะครับก็ใส่พอประมาณนะให้มันท่วมๆคือเคยสั่นไปครั้งนึงแล้วมันหัก
โอ้โห
นะครับนะมันสั่นแรงเกินไป ค่อยๆทำนะครับ อันนี้ก็จับอย่างนี้นะจับที่ปลายด้านนี้แล้วก็ ลูดไป นะ สะอาดเลย นี่ต้องขอบคุณลามอสนะครับ ราฟาเอลลามอสเป็นคนสอน
ขอบคุณลามอส
ตั้งแต่น่าจะเลี้ยงเบียร์สักหนึ่งแก้ว
เขายังอยู่อะไรยัง
อยู่ญี่ปุ่นนะ
โอเค
เป็น postdoc อยู่
จากโยชิดะ
เดี๋ยว นะเสร็จแล้ว ก็ดู ตรงนี้ตรงนี้มันเห็นไหม มันเป็นฝ้ายเนาะมันไม่ออกไปหมดนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำอย่างนี้ต้องสั่นก่อนหนึ่งครั้งนะครับนะไป sonicate ก่อนหนึ่งครั้ง sonicate เขตเป็น verb นะครับ sonication เป็นคำนามนะครับ เราจะได้เขียนลงไปใน proposal ด้วยนะ sonicate
เอาไว้นะครับถ้าต่อขั้วพลาดก็จะอยู่อย่างนี้ทั้งวี่ทั้งวัน
เห็นไหมเป็น
ดำเลย
ดำนะครับ
จะเดินจาก หอไปมาตรงนี้ แล้วสภาพ
ใจจะขาด
แล้วจะหนีไปประมาณ5 เมตร ว่า ใช่ขนาดไปใช้นั่นนะ
กี่นาทีแล้ว
เอง
5 นาทีแล้วครับจะ6 นาทีนะครับ
ไม่ได้ใช้เป็น
จะตัดยากนะ
ติดได้ยังไงหยุดไหม
ติดไปเลย ก็ไป sonicate อีก10 นาทีนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับก็อุณหภูมิสัก60กำลังพอดีนะครับนะ โอเค
โอเคครับ
แล้วก็อันนี้ที่มันเหลือนะครับนะเป็นอะซิโตนเก่าแล้วก็ทิ้งนะครับเป็นสารเคมีทิ้งสารนะครับ ก็ดูตามนะครับมันจะมีอะซิโตนเอทิลแอลกอฮอล์ครับก็ทิ้งใส่อะซิโตน มันเต็มยังเนี่ย
ไม่มีใครไม่มีใครรู้
หนูว่าอย่างนะ
อันนี้10 นาทีเหมือนเดิมไหมอาจารย์
10 นาทีเหมือนเดิม
หนูว่ายังเติมได้อยู่
เติมได้ยัง
หนูว่ายังเติมได้
น่ากลัวมาก
อืม
นะ ก็เททิ้งนะครับ อีก นะ <coughs> ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะเขียนจดไว้ด้วยว่า เราทิ้งไปกี่มิลลิแอล
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมี logbook ไว้
อ๋อ
นะ เพราะว่าพวกนี้มันต้อง ให้ส่งไปกำจัดที่
มันแบบที่ถูกที่
นี่ก็ล้างนะครับ แล้วล้างก็สั่นๆอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ประหยัดน้ำมากเลย อันนี้ดีกว่า ปุ๊บ ก็ คว่ำไว้นะครับนะ
ครับผมจบเลย
ครับเราใช้ไอ้ อะซิโตนใส่น้อยเกินไปนะครับแล้วนี่มันร้อนด้วยนะครับแล้วอะซิโตนมันระเหยเร็ว ดูดีๆนะครับ10 นาทีมันเกือบจะหมดแล้วนะครับเวลาเราทำก็ดูด้วยนะครับ โอเค
จบนะยาย
รู้สึกว่ามันผิวดีแล้วนะครับนะเวลาจะใส่ไอ้พวกสารพวกนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับหลังจากที่ใส่อะซิโตนเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอประมาณ <coughs> อันนี้น่าจะเป็น ขั้นตอนรองสุดท้ายนะครับในการคลีนนะครับนะ ก็ต้องพิถีพิถันนะครับเพราะว่า sample หนึ่งก็30,000แล้วนะครับ <laughs> ไปทำนะครับ มันมีค่าด้วยนะ <laughs> นะ ส่วนนี้เขต10 นาทีเหมือนเดิม มันเสร็จปุ๊บเราก็ปิดเอา ปิดอะไรนะปิดสวิตช์อุณหภูมิด้วยก็ถอดปลั๊กด้วยนะครับ ไฟจะไหม้ของเขานะครับนะอันนี้น่าจะสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาแกะดูนะครับ นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูว่า หน้า อันไหนมันสัมผัสกับมันเป็นฟิล์มที่เราวัดนะครับนะสังเกตว่าที่เคลือบมาจะเป็นสีฟ้าฟ้าตรงนี้เนาะ เห็นไหมอีกด้านหนึ่งมันจะไม่ได้เคลือบนะครับนี่มันนี้ไม่ได้เคลือบ นะ มาดูนะ อาจารย์จำได้ว่าฝั่งนี้เคลือบมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ฝั่งนี้เคลือบมานะครับนะเดี๋ยวเอาไปแตะนะครับ แล้วก็เวลาเสร็จปุ๊บก็ อันนี้มันจะเป็น อะไรนะ
กาว
กาวนะครับเอาอันนี้ไปลงใส่กาวนะครับ
เคลือบมันจะเงาเงาใช่ไหม
มันจะนำไฟฟ้าเนี่ยนี่นะ เราเห็นว่ามันเคลือบเห็นไหม
มันจะสะท้อนแสงเนาะ
เอ อ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอย่าใส่ผิดทางนะครับ <laughs> แล้วกาวไปโดนอันนี้อย่างเงี้ยเห็นไหม ฝั่งนี้เนาะเห็นกาว
ตอนต่อขั้วก็ต้องติดขั้วตรงที่มันเคลือบด้วยใช่ไหมครับ
ที่มันเป็นฟิล์มครับ
ครับผม
นะครับนะ นี่นะ โอเคเนาะแล้วก็ใส่ไว้ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับเวลาเตรียม sample ก็ ไอ้อย่างนี้ไปให้สวทชนะครับนะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำ holder ให้ทุกคนนะครับนะอันนี้เสร็จกรรมวิธีก็ถึง
ครับผมจบนะอาจารย์